สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันนี้มาตอนเย็นเย็นพลบค่ำเลยทีเดียวนะคะ ปกติจะมาตอนเช้าหรือสายๆนะ แต่ว่ามาช้ายังดีกว่าไม่มาเนาะ โอเค เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้มาอัปเดตกันตอนเย็นๆนะ มาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ วันนี้เขารู้สึกยังไงบ้าง มีอะไรอยากบอกคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ ใบแรกขึ้นมาก็ maybe หมายความว่ายังไงเนาะ One Cup นะคะ รักล้นใจนะ รักมากมาย เขาถามว่า เขาเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วจริงๆหรอ เขาต้องการคุณ อะไรอีก ให้เขามีคุณได้ไหม มาดูอีก มีอะไรจะบอกอีกไหมคะ เขาคนนั้น One Pentacle Ace of Pentacle นะคะ มาพร้อมความโชคดีหรือเปล่านะ โชคดีเรื่องการเงินนะ Reach out เขาอยากติดต่อมาหาคุณนะ แต่เขาก็บอกว่า คุณสองคนน่าจะแบบ เพลาๆลงกว่านี้นะ เพลาๆลงนิดนึงอะไรประมาณอย่างนี้ แล้วคุณต้องการอะไรนะ เขาถามว่างั้น เขาบอกว่า ครอบครัวของคุณอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้นะ มาดูอีก มีอะไรอยากจะบอกอีกไหม เขาจำได้ทุกอย่างแหละนะ รายละเอียดทุกอย่างวันนั้นน่ะ ในวันนั้นน่ะ ที่คุณออกเดทกันน่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องทำใจ เป็นช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจเขาว่าอย่างนี้ แล้วก็ เขายังไม่ค่อยจะโอเคเลยช่วงนี้นะ เขาอยากที่จะ ดูแลคุณให้ดีมากกว่าเดิมนะคะ ให้ดีกว่าที่เคยเป็นน่ะ เขารอสัญญาณจากคุณอยู่นะ เขาอยากจะเป็นมากกว่าแฟน เอ้ยไม่ใช่ เขาอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน อยากข้าม friend zone นะไม่ใช่อยากเป็นมากกว่าแฟน เขาเริ่มที่จะเข้าใจแล้วล่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะว่าเป็นแบบไหน เขาคิดว่าคุณน่ะก็ควรจะมีความสุขดีถ้าไม่มีเขานะอันนี้คือ ที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะก็ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตแบบนี้นะคะในทุกๆวันนะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ Moon Star Tarot 911 นะคะเราจะมาอัปเดตแบบนี้ในทุกๆวันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ